สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับพี่โอ๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยวันนี้นะครับพี่โอ๊ะจะมา ตอบคำถามว่าพี่โอ๊ะครับ ทำไมพี่โอ๊ะ วิ่งเร็วจังครับทำไมพี่โอ๊ะวิ่งเร็วกว่าคนอื่นครับ พี่โอ๊ะทำไมสโนว์บอร์ดเร็วจังครับ โอเควันนี้เรามีคำตอบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะไปที่ตั้งค่าพื้นฐาน นะโหมด BR นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาแล้วหาคำว่ามุมกล้อง FOV แล้วก็มีวงเล็บ TPP วงเล็บปิดโอเคนะ คือตัวนี้ นะครับผม ให้เราลองทำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าใจ เลื่อนปิดเลย นะ แล้วตัวละครเราจะอยู่ใกล้หน้าจอมากขึ้นแล้วเราลองทำการวิ่งดูปึ๊บ นะวิ่งไปอย่างนี้นะครับ แล้ว เรามาดูเดี๋ยวเราดูตอนวิ่งขากลับ นะครับผม อันนี้มันเป็นมุมมองนะ เข้าไปที่ตั้งค่าพื้นฐาน แล้วก็เหมือนเดิม แต่ปรับสุดนะครับ หน้าจอตัวละครเราจะอยู่ห่างหน้าจอมากขึ้นแล้วเราก็ทำการวิ่ง มันดูเหมือนเร็วกว่าเดิมใช่ไหม แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่จริงๆแล้วเท่ากันทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละคร อะไรก็ตามแต่ตัวผู้หญิงตัวผู้ชายจะเป็นตัว Legendary วิ่งเร็วเท่ากันหมดเลยนะครับนะอันนี้เคลียร์ในเรื่องของทั้งตัวละครด้วยนะครับผมว่าตัวละครที่เป็นตัว Legend ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวผมก็ไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่าผมเล่นแล้วแม่งต้องวิ่งเร็วกว่าคนอื่น โอเคอันนี้คืออย่างแรกนะครับผมแต่ ถ้าหากว่าพี่โอมาตอบแค่นี้มันอาจจะเร็วเกินไปนะครับผมก็ เดี๋ยวพี่โอจะมาสอนเทคนิคการที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ย ไปได้เร็วขึ้นนะครับ เนาะก็วิ่งเร็วขึ้นทำยังไงอย่างนี้ดีกว่านะครับผม แต่ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าไออันเนี้ยไอที่ผมกำลังจะสอนเนี่ยคือได้แค่วิ่งนะครับได้แค่วิ่งนะครับการสไลด์นะครับผมการสไลด์ของทุกคนนะครับ ความเร็วในการที่เรากดสไลด์นะครับเนี่ยปึ๊บไปอย่างเงี้ย จะเท่ากันหมดไม่ว่าเราจะใช้งาน skill ไม่ว่าเราจะใช้งาน mod ไม่ว่าเราจะใช้ อะไร passive อะไรก็ตามแต่นะครับถ้าหากว่ากดสไลด์เมื่อไหร่ความเร็วเท่ากันหมดกดกระโดดเมื่อไหร่ความเร็วเท่ากันหมดโอเคนะ อันนี้จะทำได้แค่วิ่งอย่างเดียวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะเห็น mod ตัวนี้ที่ผมใส่กับลูกซองอยู่นะครับ นั่นคือ mod การยิงที่รวดเร็ว ตัวนี้ถ้าหากได้สีทองมา มันจะมี passive หนึ่งก็คือ หลังจากการถอน scope แล้วจะทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะนะครับ แล้วก็เมื่อใช้งานเสร็จก็จะมี cooldown ประมาณ 10-15 วิ แล้วก็ใช้งานได้ใหม่ โอเคนะ อ่ะ อันนี้คืออย่างที่ 1 อย่างที่ 2 คือการใช้งาน skill นะครับ skill นะครับผมจะอยู่ในหมวดของ skill ที่เป็นพวกอันนี้นะ ตามนี้เลยก็คือ class hack class warp class กับดัก smoke bomber shockwave แล้วก็คลาสแยกร่างนะครับ skill เหล่านี้เมื่อหลังจากการกดใช้งาน skill ไปแล้ว จะทำให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้น จะไม่เหมือนกับ skill นี้นะครับ skill Igniter หรือ skill ไฟนะครับที่เป็นกระเป๋าไฟอ่ะนะไอตัวนี้เมื่อกดใช้งานจะทำให้วิ่งวิ่งเร็วขึ้นตลอดเวลา จนกว่าไฟจะหมดถึงจะวิ่งช้าลง โอเคไหมมันเป็นเหมือนไอพ่นไฟ โอเค ประมาณนี้นะครับผม มันจะมีแค่เนี้ยตามที่ผมพูดมาที่ทำให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะไอที่สิ่งที่จะสอนเนี่ยก็คือ สำหรับ skill ในหมวดของอันนี้ละกันนะครับผมก็คือเมื่อหลังจากการที่เราใช้งาน skill วับไปเราจะวิ่งเร็วขึ้น โอเค อันนี้คืออย่างที่1นะครับ แล้วต่อมานะครับผมก็คือการถอน scope ของการใช้ mod ตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราถอน scope ปั๊บปุ๊บเราจะวิ่งเร็วขึ้น การเปิดใช้งานคือต้องกดเข้า scope ก่อนและถอน scope แต่ตอนนี้จะสังเกตได้ว่ามันวิ่งเท่าเดิมแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี cooldown อยู่เนี่ยเห็นไหมไม่ติดแล้ว มันจะวิ่งปกติแล้วนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีพิเศษนิดนึงสำหรับ skill Smoke Bomber เท่านั้น อันนี้จะมีแค่ผู้เล่นเก่าที่รู้ ก็คือ skill Smoke Bomber เนี่ย เมื่อเราโดน damage เมื่อไหร่จะทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage ที่มาจากวงบีบนะครับ วงบีบแล้วเลือดเราลดนะครับ เมื่อโดน damage ปั๊บวิ่งเร็วขึ้นทันทีนะ หรือโดนปาระเบิดใส่นะครับปาระเบิดใส่ตุ้มโดนตัวเราโดนนิดนิดโดนหน่อยโดนแรงแค่ไหนโดนเบาโดนแรงถ้ามันโดนวิ่งเร็วขึ้นกับอีกอันหนึ่งคือโดนยิงด้วยนะครับ ก็จะวิ่งเร็วขึ้นเช่นกันนะครับเนาะแล้วผลของสถานะ passive เหล่านี้นะครับมันสามารถรวมกันได้ก็คือ สมมุติว่าความเร็วจากการใช้ skill นะหลังจากการใช้ skill ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก10นะ เราใส่ mod ไอตัว ไอ mod วิ่งเนี่ยนะครับแล้วเราใช้งาน mod วิ่งนะ บวกอีก10นะครับแล้วถ้าเราเล่น class Smoke Bomber ด้วยนะครับผมนะอย่างที่3นะเล่น class Smoke Bomber ด้วยแล้วโดน damage สมมุติว่าบวกอีก10มันรวมเป็น30เลยครับผม ก็คือวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขา3เท่า ไปเลย ถ้าหากว่าทำตามนี้ครบ ก็คือต้องโดนยิงด้วย ต้องใช้งาน skill ด้วย ต้องใช้งาน mod ด้วย นะครับจะมีแค่นี้ครับแล้วก็ไอการใช้งานพวกนี้ที่มีผลต่อความเร็วในการเคลื่อนที่หรือการวิ่งเนี่ยนะครับมีผล กับการใช้งานสโนว์บอร์ดหรือไอสเก็ตบอร์ดอะไรก็ช่างที่เราเรียกกันนะครับเนาะไอที่มันเป็นแผ่นบอร์ดติดเท้าแล้วเราไหลไปอ่ะทำไมพี่โอ๊ตบอร์ดเร็วจังเลยเร็วกว่าชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยมันคือตัวนี้ครับ นะก็คือการใช้งานพวกนี้เนาะในเกมเราจะเอาไป adapt ในการใช้เป็นเทคนิคอะไรก็ช่างนะครับผมแต่ว่าเนี่ยตามที่ผมบอกก็คือไอ้พวกนี้จะทำให้เรา เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะ ที่แล้วก็มันอย่างที่บอกมันรวมกันมันไม่ใช่ว่า ถ้าหากว่าใช้งาน skill smoke แล้วใช้งาน mod จะวิ่งเร็วเท่าเดิมก็ไม่ใช่มันรวมกันเลยก็คือแบบเพิ่ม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 ขึ้นไป นะโอเคประมาณนั้นนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ให้ดูอีกอันหนึ่งที่ลืมบอกไป การที่เราวิ่งเร็ววิ่งช้าขึ้นอยู่กับประเภทปืนที่เราถือตอนวิ่งด้วยอย่างเช่นเราถือลูกซองวิ่ง นะครับ กับเราถือ LMG วิ่ง นะครับ LMG จะวิ่งช้ากว่า โอเคไหมแต่ถ้าจะเอาให้วิ่งเร็วที่สุดคือการถืออาวุธระยะประชิดวิ่ง โอเคไหมแล้วอาวุธระยะประชิดวิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขวานดาบ ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะอันที่ผมถืออยู่นะครับหรือมีดอะไรพวกนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่เท่ากันหมด นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราใช้ทุกอย่างแล้วเราอยากให้เราวิ่งเร็ว แบบที่สุดแล้วอ่ะให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะโดยที่เราไม่มีสโนว์บอร์ดก็คือการถืออาวุธระยะประชิดแล้วค่อยไป โอเคไหมนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบให้ดูแต่อันนี้เราคงไม่สามารถที่จะโดน damage ได้เนาะเพราะว่า โดนได้ปะวะไม่ได้เนาะอ่ะเนี่ยมาเราทำ combo เห็นไหมผมกดเล็ง scope กดปา skill เนี่ยเราวิ่งเร็วขึ้นแล้วเนี่ยหมดแล้ว มันจะวิ่งเร็วขึ้นแค่ชั่วครู่ นะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับผม มีแค่นั้นเลย นะมีแค่นี้เลยนะสำหรับทำไมพี่โอ๊ควิ่งเร็วจังโอเคและนี่คือคำตอบของทั้งหมดครับ โอเคหวังว่า จะเคลียร์นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละนะครับผมนะแต่ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่รู้ นะคนที่รู้แล้วก็ ทบทวนตามนั้นนะครับคนที่ยังไม่รู้ก็ นะอันนี้คือที่เขาเล่นกันโอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับทุกคนนะแล้วไว้เจอกัน live stream นะครับผมนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ